ครับสวัสดี หัวเช้า วันที่16วันหวยออกนะครับ16ตุลา วันนี้ ผมจะมาตัด หน่อกล้วยตัดต้นกล้วยนะครับตัดให้มันต่ำลง ปลูกมาแล้วประมาณ3 อาทิตย์นะครับผมจะตัดมันอีก1 ครั้งนะครับตัดเพื่อให้ ต้นมันเตี้ยแล้วก็ให้ลำต้นมันสมบูรณ์นะครับเพื่อจะใช้ในการเลี้ยงหน่อต่อไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับคือป้องกันนะครับป้องกันเกิดว่า ลมแรงเลยเวลามันเป็นเครือมันจะได้ไม่ลมนะครับ ครับ หลังจาก ตัดเสร็จเลยนะครับตัดเนี่ย ความสูงอยู่ประมาณสัก 10-15 เซนนะครับคืบกว่าๆนะครับ ตัดปาดเฉียงนะครับปาดเฉียงนะครับ อย่าปาดตรงนะครับปาดเฉียงป้องกัน หนามข้างนะครับแล้วช่วงนี้หน้าฝนนะครับ เมื่อปาดเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือออกเกลือทานะครับ เกลือทาป้องกัน มาเลงนะครับพวกมาเลงนอนได้ที่มันจะมา หยอดไข่ ในนอกกล้วยนะครับ จะทำให้กล้วย ไม่หนาวนะครับอันนี้แตกหน่อไหมนะครับแต่ ก่อนนี้ผมก็ไว้เอาไว้ก่อน ครับทำแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ กล้วยเราจะตัด หลังจากที่เราปลูกไปแล้วก็จะตัดมันแบบนี้ประมาณ3 ครั้งนะครับตัดให้ได้ประมาณสัก15 วันถึง20 วันนะครับแล้วก็มาตัดทีนึงนะครับ ทำอยู่ประมาณสัก3 ครั้งนะครับแล้วกล้วยมันจะขึ้นไม่สูงนะครับแล้วลำต้นมันจะแข็งแรงนะครับ ครับเดี๋ยว ผมขออนุญาต ตากเกลือก่อนนะครับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ